สวัสดีครับ ผมยอดวันกอกกจะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปสัมภาษณ์แม่วาดในโค้งสุดท้ายนะครับ แม่วาดเพิ่นก็มาในงานถวายศาลให้ปู่ย่ามาไหว้ปู่ย่านะครับ เรามีโอกาสได้สัมภาษณ์นะครับเมื่อนี้ก็มีแอดมินหลายช่องนะครับ มาสัมภาษณ์นำกันนะครับ แม่วาดเพิ่นก็ฝันตั้งแต่ต้องงวดเพิ่นละครับ ก็ฝันว่าได้ขับรถชนรถเขา ทะเบียนรถที่ถูกชนขาดเคิ่งนะครับเพื่อมั่นใจในเลขทะเบียนรถนะครับในงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกเจ็ดนะครับ ทะเบียนรถที่ถูกขาดนี่จะเป็นตัวใดนะครับกับทะเบียนรถแม่วาดนี่จะเป็นตัวใดเพื่อนสิมั่นใจเลขตัวใดก็เน้นตัวใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อนที่ได้จังไหนทะเบียนตัวใดนั้นเน้นตัวใดก็ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
หกเจ็ดนะคะแม่วาดนะคะ
คน
อันนี้เว้า
คนคิงลุกเลย เลขออกหกเจ็ดเพราะว่าแม่วาดให้เจ็ดเจ็ดหก
หกเจ็ดเจ็ด
เอ้ยหกเจ็ดเจ็ดบอก
จ้าเลยตัดซื้อหกเจ็ด
มามาที่นี่ก็ตัดเจ็ดเจ็ดกับหกเจ็ดเนาะป้าดว่าป้าดของแม่วาดคือเขาคักเขาเนี่ย
เลขผีมาบอก
ผีมาบอกพี่สาว
พี่พี่สาวคนตายได้อาทิตย์หนึ่งเพิ่นมาบอก
นั่นแล้ว อืม
อาอาทิตย์หนึ่งตายได้อาทิตย์หนึ่งไปยโสเพิ่นนำมาอยู่
เพิ่นก็เลยให้ตัดซื้อ
ที่ว่า
อั่นมาบอก
ไปงานศพยโสมา
อัน เมื่อนั้นค่ะค่ะเพิ่นก่อนเดียวค่ะ
อืม
เพิ่นอยากได้เงินทำบุญเนาะ
อัน มื้อนี้ตลาดคือเงียบเงียบผ่านมาตลาด
เงียบบ่
มีรถอยู่สามคัน
อืม
แม่ค้า
พา
เพิ่นฝากมา
ไทยเพิ่นมาเด้อเพิ่นมาแต่ชลบุรีพาเพิ่นมา
มา ให้ค่ากับเขาวแม่วาดรอบแรกนนทิยามอบไปแล้วนะคะ รอบที่สองนี่ก็มีอยู่สองท่านนะคะเพิ่นโชคดีเลขเล่านะแม่วาดนั่นเราก็เลขไทยนั่นแม่กำไรห้าร้อยบาท คุณอมพร คุณอมพรสองร้อยบาท คุณเงินเงินเงินเจ็ดร้อยบาท
เจ็ดร้อยบาทเอา
ค่ะ
เอาถึงมือแล้วนะครับเด้อถึงมือแม่
โชคมันหมานนะคะเด้อ
เอาเอาไปยังเห็
วาดแล้ว
ขอให้ร่ำร่ำเลย
งเติมดูเดือดนะ คือดูเดือดครับแก
ได้ค่าดูเดือด
โอ้
เออ
นี่
เอาไปเฮียงกับเตรียมอีก
พอยังเห็งเติมขาดูเดือด
ดูเดือด
ขอให้พญาแห่งถึงรางวัลที่หนึ่ง
ฝันดูเดือดอีหลีเนี่ย แม่นครับ
งวดนี้ทั้งฝันดูเดือดก็ทุกงวด
งวดนี้ขอดูเดือดก็งวดมึงหันนะ
ฮู้บ่คนฝันหยัง
เอาสามตัวนะงวด
เว้าเว้าเลยฝันดูเดือดแบบไหนเว้าเลย
เว้าอีกบ่
เป็นเอา
มาเนี่ย
ฝันก็เว้าอีกบ่
เพราะว่าเอฟ
ฝันเราบ่
ซี ทางฝันแล้วฝันดูเดือดก็เก่า
นี่เอาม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 า
เอายับเขายับเขา
เรื่องที่ย่าไปเอา
ตอดเขาไทยห้องตอด
เอาเมื่อ
ยาย
เขา
น
นี่มานำได้รุนแรงกันละมา
แม่น
ข่อยเบิ่งคลิปเล่าเล่ารุนแรงเกิน
ฝันดูเดือดแล้วก็เขาพร้อมเว้าเลยแม่เว้าเลย
เอาจังไหนฝันวางได้ไหมว่า
ฝันว่ารถอันเจ้าของนั่นน่ะสองสี่หนึ่งเจ็ดนั่นเป็นเจ้าของรับในไปกับพี่สาวไปไปกับลูกสาวเนาะขับรถไปขับรถไปมันรับในแม่วูบแม่ตำรถมันมุนบัดเลย
อืม อืม อืม
เอ้าแม่รถกูพังไปแล้วน่ะไปเลี้ยวเบิ่งรถเขาบ่พังมีแต่อันอัน อันนี้ยังอีหยังเขาเอิ้นอัน
บางคน
ป้ายทะเบียนแม่
มาทะเบียน
รถเขามันหาเคิงเลย
อืม
ทะเบียนบ่ฮักเคิง
รถหักเฟิง
แม่น
ทะเบียนฮักเคิง
ทะเบียนรถเขานั่นหาเคิง
จำได้ยี่บ่มันเลขยัง
จำได้แล้วเนาะ เรียนไปเบิ่งแล้วมามาต่อกันมันเป็น มันเป็นเก้ามันเป็นสี่เก้าหกแปด มันก็
เก้าหกแปด
แม่นทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ
มันหลุดออก
มันหักครึ่ง
มันหักครึ่งหักออก
ถูกออกจากกันเล่นมาครับเนี่ย
แม่นอันสี่เก้าอยู่เครื่องนึงอันหกแปด
โอ้ หกไปถึงโอ้
อยู่คนละเครื่อง
ตัดให้เลยเนาะ
แม่งครึ่งแสดงว่าบนกับล่าง
ของเจ้าของบ่อัน
แสดงว่าบนกับล่างเนาะบ่เห็นเนาะ
สี่เก้า
เพราะว่าแบ่งเครื่องแนวนี้
รถเจ้าของพัง รถน่ะ
แต่ว่าคนบ่เป็นหยังเหมือนบ่จ้ะ
คนคนบ่เป็นหยังไปกับลูกสาว
อ๋อจ้ะ
อันเฮารับในไหม
อืม
เลขรถเข้าเจ้าทะเบียนหักเครื่อง
ส้นเลยรถมันจอดอยู่
เลขรถแม่บ้านเองเป็นหยังบ่
ทะเบียนรถบ่เป็นหยังแต่ว่าอันหน้ากากรถนี่หักลงแม่รถกูพังเบิดแต่
จากรถหักลงบ่เป็นเรื่อง
เราเลขรถแม่บ้านตัวใด
สองสี่หนึ่งเจ็ด
สองสี่หนึ่งเจ็ด เลขรถแม่วาด
สี่หนึ่งเจ็ด
หนูว่าอัน
แม่วาด
รถแม่บ้านนี่นายุแต่ว่ารถเข้าเจ้าทะเบียนหักเครื่อง
หักเครื่อง
พันซ้ำนี่นะพันดูเดือด
ยักเดี๋ยวมัน
จะดูเดือดตัวเนอนแม่วาดส้นกันทะเบียนหักเครื่องบ่นั้นดูเดือดจักสิว่าจังใดล่ะ
อันนนทยาแปลหมู่บ้านก้อนก็เว้านี่ล่ะครับเพิ่นมาโทรมาว่าเพิ่นถือเลขเล่าแม่ซื้อเลขเล่าแม่ มันออกหกแปดว่าหันมาสั่น
อืม
แม่นบอกมันออกหกแปดบอก
ผู้รู้ออกตัวใด
อันเมื่อนั้นมันออกเก้าเก้าแปด
มันออกหกแปด
เก้าแปด
เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นกลับหัวนั่นน่ะนะว่ารถทะเบียน
เล่ามื้อ
เครื่องเพิ่นก็ซื้อหกแปดเก้าแปดเพิ่นเลยโอนมาให้
เราอยากถามแม่วาดอีกอยู่เพราะว่าเลขก็หักหักเครื่องแล้ว ได้มาเสี่ยงมึงบ่ครับเนี่ย
ได้เสียงมันมันมันสินนั่น
เออฝันบ่
มันว่าอันไม่ใช่อันโกนี่นี่ผู้ขายเลขนะ
เออ
ที่ขี่เคฟต่อยมันนะ
อืม
แล้วอันถือเงินมาหยัดใส่มือให้
โอ้
เอานี่เงินแดงครึ่งๆเอาเงินมาให้สี่ร้อย
เงินหลายบ่นี่ครับ โอ้
เอาว่ามันเลขเขาละที
สี่ร้อย
เสี่ยงเลขละพันมาได้
เอานี่เงินมาสั่นเงินมันถือเลขได้ซ้ำนี่ล่ะสี่ร้อยสั่นยัดใส่ให้สี่ร้อย
ฝันดีเนาะฝันได้เงินนี่เนาะ
จักฟันดีบ่ดี
เออดีตัวได้เงินไหมเนาะ
ซี่ก็สิว่าเขาแม่วาดปกติสิเห็นอยู่กลางตลาดมันบ่รู้
แปลกใจเนาะ
เปลี่ยนบรรยากาศแม่วาดมาร่วม
มาร่วมใน ขึ้นบ้านใหม่ปู่กับย่าก็เลยเห็นกันอยู่นี่ก็ได้ได้เอ่อถาม
บางคนก็สิว่าแม่วาดเป็นหยังคือซีเรียสแต่บ่ยิ้มเอกลักษณ์เป็นอย่างนี้เนาะแม่เนาะ
กันเยี่ยมย้ำในแสดงว่าบ่แม่นแม่วาดครับ
อันนี้ยิ้มมันยิ้มปากขาดพุ่นเด้พี่น้อง
เป็นคนที่ยิ้มสวยที่เห็นบ่เห็นบ่
มันจริงใจคนจริงใจ
ยิ้มอยู่คนขี้ลายเนาะยิ้มเลยก็บ่สวย
เพิ่นยิ้มออกมานี่
อันช่วงเลขเขาอันเจ็ดแปดเนาะมันมีย่าเอาเงินไปมอบที่สี่หมื่นเนาะ เอฟ ซี บอกได้ตังค์ตั้งสี่หมื่นไม่เห็นยิ้ม
ไม่เห็นยิ้มเลยได้ตังค์สี่หมื่นยิ้มจังได๋คนตกใจเนาะแม่บ้านเนาะ
แม่นเนาะบ่เคยบ่เคยพอเงินสี่หมื่นจัก
เลี้ยงปานปูกี้แล้วคนขาว
สิเป็นลมแล้วดูยิ้มเนาะ
แม่น
แก่ข้าว
บ่เคยสิได้อันเงินหลายปานนี้เนาะ
ๆบ่เคยคิดว่าสิมี เอฟ ซี เพิ่นสิมีน้ำใจปานนั้นเนาะ
แม่น
มันก็ตกใจทุกคน
มาให้ตั้งบักหลายเนาะ
มันสิว่าว่าสามร้อย
รางวัลที่หนึ่งบ่ได้ใส่เงินเด้อตาย
ย่านซอกก่อนแน่นว่า
อยู่นำหนูเนี่ยคันถือรางวัลที่หนึ่งเด้เออบ่ได้ใส่
ได้เป่าน้ำพุ่นแล้วเนาะ
เรายันเรานอกไปเลย
เราเว้าหยังบ่ออกเนาะ
สรุปเลขรถ
เป็นคนวูบเร็ว
จะไปให้เราถือแล้วก็
ส้นขาดเครื่องรถทะเบียนขาดเครื่องคือสี่เก้าหกแปด
งวดก่อนนี่ฝันว่าจังไดก็แม่วาด
ฮะ
หนึ่งเจ็ด
งวดก่อนงวดก่อนนี่ฝันว่าอั่นพี่สาวอั่นแฟนนั่นไปงานศพแมันบ่
ครับ
เพิ่นบ่มีหยังเดิไปเฮ็ดงานศพงานหยังมาเรียบร้อยเพิ่นผันมานำบัดนี้เลยมาเข้าฝันว่า อันไปซื้อในเด้อนี่หกเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดนั่นตัดเอาแล้วบอก
อ๋อตัดเอาแม่วาดตัดเอามันก็ได้แค่สามตัวมันก็สมควรตัดว่า
เลข เลขหนูเลขหนูต้องตัดเอา
เป็นที่มาของของความแม่นของแม่วาด
มันก็บอกหกเจ็ดนั่นนั่นล่ะมันมาตัด
อันนี้เพิ่นส้น
อันนี้อันนี้ส้นขาดเครื่อง
สี่เก้าก็หกแปด
สี่เก้ากับหกแปดนี่เขาต้องตัดตอนซื้อ
ตัด
หรือสิเอาเก้าหกแปดก็ได้หรือสี่เก้าแล้วก็หกแปดก็ได้นะครับเด้อครับแล้วแต่ผู้มักนะครับก็ตัดเอา
ครับเลขทะเบียนรถสี่เก้าหกแปด
ขาดเครื่อง
ขาดเครื่อง
เลขขาดเครื่อง
สี่เก้าหกแปด
ส่วนส่วนทะเบียนรถสองสี่หนึ่งเจ็ดเป็นทะเบียนรถของแม่ว่า
คัน คันหลังเลขออกนี่มื้อนี้มื้ออื่นหนูจะฝันรถ
แม่นบ่
แม่น
ฝันตองวด
มันสิฝันเลยฝันเท่านั้นก็แล้วเลย
ไป เป่าได้ด้วยที่เราสอบฝันตอง
ฝันฝันตองวด
ฝันตอง
ฝันแม่นพ่อไหมจ๊ะ
ฝันแม่นเลยครับท่านผู้ชมฝันจองแล้วก็เรา
ช่วงนั้นเขาต่อกันจะจังหวัดเนื้อ
งวดหนึ่งสี่มันก็บอกได้แต่ว่าบ่ได้จดลงกระดาษเด้หนึ่งสี่
อันงวดหนึ่งสี่
หนึ่งสี่มันก็บอกแต่ว่า
พศ
แต่ว่าบ่ได้เอาลงกระดาษ
ไป เองแล้วเกิดพศหนึ่งสิบสี่นะ
สิบสี่เอาเอาแต่อายุ
เอาพอเห็นคักแม่วาดออกมาทางนี้กัน
เลยไปซื้อแต่อัน
ครับ
อันไปทางช่องคุณน้ำ
ครับสี่เก้าหกแปดนะครับ ที่ทะเบียนขาดเครื่องนะครับ ก็แสดงว่าเป็น
เจอเพิ่นก็เลยให้เพิ่น
สี่ สี่เก้าเนาะสี่เก้าก็หกแปดนะครับ เลขทะเบียนรถก็คือสองสี่หนึ่งเจ็ดนะครับ
ครับผมเนาะ
ปกติมาเจอกันง่ายๆเด้อค่ะนะ
ครับเป็นคุณวาสนาของเราแอมเราถูกนะครับ
ของอยู่กลาง
ฝนไม่ตกหรอกเรา
อายุจักปีละครับ คุณแม่วาดครับ
ห้าสิบสองปี
อายุ ห้าสิบสอง ปีครับประธาน เอฟ ซี ถามนะครับ
ห้าสิบสองเดือนกันยานี่วันที่หนึ่งกันยา
ผู้ท่านได้ได้ข้อมูลก็ต้องสอบถามข้อมูลคนนั้นเนาะ
ครับผม
ส่วนมากนี่วันที่หนึ่งกันยานี่
เปรี้ยว
วันเกิดเจ้าของนี่จะถือเลขเลย
เปรี้ยวก็ได้
วันเกิดเจ้าของนี่จะ
จ้ะ
ถือเลขคุงวัดเลยวันเกิด
วันเกิดเมื่อใดก่อน
หนึ่งกันยา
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 มือเลขออกเลยตอนนี้เมื่อนั้นโอ้ย
แม่ว่าว่ามันเกิดจากของทุกปีถือเลขทุกปี
ถูกทุกปี
แม่จะไม่ได้ไปนอนเป่าเลข
หนึ่งหนึ่งกันยา
เกิดวันที่หนึ่งเดือนกันยา
หนึ่งกันยากับเลขออก
เลขออกพอดีตัวนี้ไหมหนึ่งกันยาไหม
พศสิบหกครับ
พอเที่ยงสิเนี่ยไม่อยู่กับสิน
หนูหนูผ่านไปแล้วไม่ว่าหนูผ่านไปแล้วจุดนั้นพอเลขออกหกเจ็ดหนูฟอดหนูเต้นตึงตึงอยู่บ้านแต่ว่าหนูเป็นบ้ามองกากากเดียว
นี่สิป้าไปขายของเขาเนี่ย
เอาไปขายของ
เออมือนี่บ่ได้เห็นอยู่สวนเขานะครับเด้อ
ขายของอีก
ยังเรา
ไม่อยู่ข้างน้องน้ำ
พอดีว่าสิมาไหว้ปูเลยบอกของมา
มาไหว้ปูก็เลยพ่อกันอยู่นี่นะครับ
ได้ขาย
มาแต่ย่ายเอาย่ายลงแล้วก็อันคนมา
แม่ว่าแม่ว่าว่ายังหน้าเป็นตะนอนบ่ ของขายของว่ามีหมองนอนแม่เป็นแต่นอนบ่แม่นอนจักตื่นยังไปก็ได้
ถามยังอีก
อันนั้น ผู้ผู้ทากันสิทาเขาเจ้าฝันกันบ่
สิเอา
หยอกเพิ่น
โชว์โชว์โชว์ทะเบียนรถอีกจักรอบก็ได้ไหมว่า
กันยาเนี่ย
ครับ
เกิด
อ้าวสรุปแม่
สรุปแล้วครับ
ว่าฝันดูเดือดฝันว่ารถ ขับรถลับในไปส้นรถเข้าเจ้าเจนทะเบียนเข้าเจ้าขาดเครื่องเป็นทะเบียนสี่สี่เก้าหกแปดขาดครึ่ง
เคยบ่เคยรับใน
รถแม่วัด รถแม่
สี่เก้าหกแปด
นายกทะเบียนสองสี่หนึ่งเจ็ดนะคะเกิดมาไม่เคยรับในทะเบียนแต่ว่าในฝัน
ร้อนห้องขึ้นแฟนว่าอ้าวเป็นหยังมาสั่นว่า โอ้ยฝันว่ารถไปส้นเขารับ
มีแปดเก้าสอง สิบเอ็ดสอง
ไม่ว่าเนี่ยพอเที่ยงถามจังหน่อยนะครับผมเลขอยู่ใน
คันรถเฮาส้นซื้อไปแล้วหก
ครับ
หกแปดซื้อแล้ว
หกแปดซื้อไว้แล้ว โอ้แสดงว่าตัวนี้ตัวแม่วาดเพิ่นมักครับผมมาตรงกับวันที่หนึ่งกันยาเป็นวันเกิดของแม่วาดนะ
แฟน ว่าคันคันฝันว่ารถส้นเนี่ยเลขสองสี่เนี่ยมันชอบออก
รถเพิ่นมันจะบอกสองสี่แต่ฝันเกี่ยวกับรถแต่ว่ารถคันที่ส้นน่ะมันเป็นสี่เก้าหกแปดนะ
แฟนเอาไปส้นเขาหวดก่อน
สรุปว่า
สองสี่
แม่ว่าเน้นเน้นสองสี่และหกแปดนะบ่
เน้นสองสี่และหกแปด
เล่นสองสี่เลขหกแปด
มาตรงกับวันเกิดแม่วาดเด้อหวยออกงวดนี้ครับผมแม่วาดว่าแต่วันที่หนึ่งกันยานี่มักจะบ่พลาดได้ว่าซั่นมันเป็นมันเป็นวันเกิดคล้ายๆว่าได้ของขวัญวันเกิดจังซี่นะครับท่านผู้ชม
ครับในท้ายคลิปนี้นะครับผมเสียรู้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่วาดโค้งตัวไทยเพิ่งก็ฝันจะต้องงวดเพิ่นครับฝันไว้ขับรถส้น รถเขาทะเบียนรถเขาขาดเครื่องนะครับ มั่นใจในเลข ทะเบียนรถนะครับ ในงวดวันที่หนึ่ง กันยายนหกเจ็ดนะครับ ทะเบียนรถที่ถูกขาดนี่ก็ สี่เก้าหกแปดนะครับ ส่วนทะเบียนของ แม่วาดรถแม่วาดก็เป็นสองสี่ หนึ่งเจ็ดนะครับ เพิ่นก็เน้นให้สองตัว เป็นสองสี่กับหกแปดนะครับ เน้นสองสี่กับเน้นหกแปดนะครับ ไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางสื่อสารกินแบงของตะบันก็หวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงเสียได้ยินฟังแล้วนะครับสำหรับผมถ่ายคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ